แต่ไอมีอะไรมาสารภาพ ยูไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เคยรู้มาก่อนเลยตั้งแต่คบมาไอ
คุณจะเก็บความลับนี้ไปอีกนานไหมครับ
แต่แปลกแต่ดีก็เคยแข่งรถมาก่อน
ก็เพราะว่าเขาแข่งมาก่อนเขาเลยไม่อยากให้ลูกเป็นแบบเขาไงครับพ่อพ่อผมเกือบตายครับ เกือบตายครับ สลบไปสามวันครับ เซรานวันนี้นะฮะเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะฮะเป็นวันดีที่เราจะต้องพาภรรยาของเราเนี่ยนะฮะไปฝึกขับรถไปไหมครับน้องรา
ไปค่ะ
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อม
คุณคิดว่าคุณทำได้ไหมครับ
สบายมาก สบายมาก
Mia ขา Mia คิดว่าหม่ามีทำได้ไหมคะ
มันมีขับรถเก่งไหมคะเดี๋ยวนะ
ฮะ
ง่ายมากๆ
ได้มากๆได้มากๆโอ้ โอเคอ่ะเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าได้ไม่ได้นะจ๊ะ
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปมันจะเป็นรถของฉัน เอากุญแจมา
ผม เดี๋ยวก่อนตั้งแต่วันนั้นที่คุณแอบเอารถไปผมรู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะมีคนในบ้านคอยช่วยดูแลรถแต่เขาต้องใช้รถให้ถูกวิธีเพราะฉะนั้นวันนี้ แค่ขึ้นรถก็ผิดฝั่งละ ด้วยความโอ้โหดูท่าดูท่า เฮ้ย เฮ้ยจะได้ปะเนี่ยยังไง
ฉันเป็นคนหลังสั้น ฉะนั้นฉันต้องมีตัวช่วย เบาะเสริม
เพราะว่าไม่ค่อยมี
หลังสั้นเด้อ ถึงหลังฉันจะสั้นแต่ขาฉันยาว
โอเควิธีสตาร์ทที่ถูกต้องคือยังไงครับ
ขาไม่เหยียบเบรก
บิดบิดเบียบเบรกบิดก่อน
เหยียบเบรกบิด
ปื๊ดปื๊ดให้สุด โอเคอย่าพึ่งนะ
ไฟครบก่อน
ให้ไฟเลี้ยงก่อนปื๊ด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  ค้าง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  โอเคปล่อยแล้วคุณอย่าเพิ่งขับนะ คุณรอ warm ก่อนนี่ต้องให้เขา warm ก่อนรอบมันยังไม่ลงเราต้องรอก่อนอย่าเพิ่งเปิดแอร์อย่าเพิ่งเปิดเลยทั้งสิ้นนะครับ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ
หืม
ถ้านัดกับใครไว้แล้วขับคันนี้ไปนี่คือแบบฮัลโหลเออไม่ไปละรถมันลำบากแค่นี้แหละบาย
เดี๋ยวนะแล้วคุณเกียร์เป็นไหม
เกียร์เป็น
เกียร์อกขวาดันเข้าเป็น park อยู่แล้วก็กดหนึ่งอันกดข้างเดียวค่ะโอเคกดคันเร่งโอเคคาดเข็มขัดยัง
ค่าเรียบร้อย
โอเคแล้วโอ๊ยโอ๊ยอย่าหักพวงมาลัยสุดที่รัก
เอาพวงมาลัยก็หักสุดไม่ได้ด้วย
ไม่ไม่ไม่ควรไม่ควรเวลาหักสุดคอมจะกึ้งเลยมันจะเกิดความเสียหายได้ เฮ้ยเฮ้ย
เวอร์
โอ้โหเอออย่าเปรี้ยวมากเดี๋ยวก่อน เคยมี
แล้วยูจำได้ป่ะวันนั้นไอโทรหายูไอบอกว่าไอเอากุญแจออกไม่ได้
งงมาก
อยู่ในห้างแล้วแล้วพี่รปภก็รอที่จะเปิดประตูให้เราเดินออกไปอย่างสวยๆแล้วเราก็แบบว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของอะไรสักครู่นะคะแต่ในสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุกคักคุกคักอ่ะเอากุญแจออกจากรถไม่ได้ทำไงดีวะเนี่ย
อยู่ต้องดึงพวงมาลัยนิดนึงเพื่อให้มันเข้าล็อกแล้วค่อยบิดอีกทีนึงนี่ครั้งแรกเลยว่าได้ขับเฟอร์ในชีวิตเนี่ย
ก่อนหน้านั้นไม่เคยเพราะว่าปกติละครเล่นเป็นคนไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่
นี่ไง อ๋ออ๋ออ๋อ
ยูบอกเขาไปว่าไออ่ะแป๊บนึงนะ
ว่า
ที่ปัดน้ำฝนมันเปิดไงอะ
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้ เนี่ย กดลง อยู่ที่พวงมาลัยหมดครับ
แล้ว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 พอเราจะไปเอามาแล้วกดอีกทีนึงกดลง
เมื่อกี้คุณกดลงใช่ไหมคุณต้องดันขึ้น
ยูบอกคนที่ดูรายการเราสิภรรยาอยู่เนี่ยขับรถเป็นไง
เอางี้ถ้าเกิดให้ผมพูดว่าสำหรับผู้หญิงนะฮะเอ่อเคยมีประสบการณ์ได้นั่งรถด้วยอย่างเงี้ยนะ ได้เพื่อนๆหรือพี่น้องหรือใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะถือว่าคุณอยู่ในระดับท็อป
โอ้โห
เอาอย่างนี้ละกัน
อยากจะเอามือออกสองข้างแล้วปรบมือเลย ดูแลดี
นี่ผมขอเล่านิดนึงครับไม่มีใครเคยรู้เลยมั้งตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานเลยยังเป็นแฟนกันอยู่นะครับเขาก็ขอยืมรถผมไปทำธุระตอนนั้นผมรถรถคันเก่าผม x6 แต่งทั้งคันเลยล้อใส่เต็มเขา เอาล้อผมไปขูด รถคันนั้นล้อผมไม่เคยขูดเลย
พูดแบบ ฟืด ดีนะฟืดหายไปครึ่งวง
โดยที่รถคันนั้นก็มีกล้องรอบคันด้วยนะแล้วยูอ่ะดันไปเชื่อคนที่ร้านได้ค่ะ
ที่ร้านก็แบบถอยค่ะถอยค่ะในใจนี่คือแบบเฮ้ยมันต้องขูดแล้วเปล่าวะพี่ดูล้อขูดหรือยังยังค่ะถอยค่ะถอยค่ะฉันว่าไม่ใช่อ่ะจอดแล้วลงไปหายไปครึ่งวงโอ๊ยแต่ไอมีอะไรมาสารภาพ ยูไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยรู้มาก่อนเลยตั้งแต่คบมาไอ ขับรถจอดไฟแดงเหยียบเบรกอยู่ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ขาค่อยๆหลุดออกจากเบรกหลุดออกจากเบรกแล้วไอชนคันข้างหน้า
ฮะ
ไอชนคันข้างหน้าเพราะว่าไอถ่ายเซลฟี่รถเราไม่เป็นอะไรเลย
โอ้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากเลยแล้วนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าถ้า
เชื่อไหมไม่หลังจากวันนั้นนะ ที่ไม่เล่นโทรศัพท์ไม่แม้แต่จะหยิบมาดูตอนไฟแดงหรืออะไรคือไม่หยิบโทรศัพท์อีกเลย
คุณขับรถคุณไม่ควรที่จะหยิบมือถือเลยสักนิดนึงแต่ผมขอถามนิดนึงแล้ว
ใช่
คุณจะเก็บความลับนี้ไปอีกนานไหมครับ
ก็จะไม่พูดถึงเลยคนที่รู้ก็จะมีแค่ดิฉันกับคุณลุงคุณป้าคันนั้นแค่นั้นชีวิตนี้เราจะรู้กันแค่นี้
มีข่าวจะมาบอกทุกคนนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะ ซื้อต่อผมขายนะครับผม
ทุเรศมากเลยนั่งขายของ
ฮะ <laughs> ในเมืองไทยต้องบอกว่าสีนี้มีแค่สองคันเท่านั้น ออปชั่นของคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควร ข้างนอกก็เป็นล้อ เอ ดี วี ขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม เบรกเนี่ยคาลิปเปอร์สีเหลืองนะครับผม รถคันนี้เอ่อเป็นรถเอ่อที่ออกมาจากศูนย์คาบาลิโนนะฮะ เพราะฉะนั้น เอ่อไม่ได้นำเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเราก็เข้าศูนย์ได้อย่างปลอดภัยตลอดเวลา ค่อนข้างที่จะจบเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าให้ผมแนะนำนะ รถคันนี้ก็ใช้เป็นรถที่แบบว่าวิ่งทุกวันได้ ที่รักอยากขายเท่าไหร่คะ ก็ราคาตลาดมันก็อยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะ เราเปิด สิบเก้า โอเค
เก้า
อ่ะ งั้นเราเปิดที่ สิบเก้า สนใจก็ทิ้งจ้างมานะ รถผมเอง ดูแลดี ไม่เคยเฉี่ยว ไม่เคยชน ที่สำคัญเป็นรถศูนย์ด้วยนะครับ เกิดสมมติใครที่สนใจนะ รีบติดต่อมาเลยก่อนที่เมียผมจะเอาไปขับบ่อยกว่านี้นะฮะ
นี่มันเงินฉันครึ่งนึง
ฮะ เฮ้ย
ยูมาชอบรถตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ชอบตั้งแต่เด็กเลยครับ
ชอบตั้งแต่เด็ก
แต่พ่อไม่ซื้อให้ครับ
แต่แปลกแต่ดีก็เคยแข่งรถมาก่อน
ก็เพราะว่าเขาแข่งมาก่อนเขาเลยไม่อยากให้ลูกเป็นแบบเขาไงครับ พ่อพ่อผมเกือบตายครับ เกือบตายครับ สลบไปสามวันครับ
ตอนนั้นมียูยัง
ใช่ ตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลยครับ คือช่างมันเถอะเพราะพ่อผมรู้แล้ว
ก็เลยเหมือนแบบ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ผมกำลังผมจะไปบอกเขาว่าผมกำลังจะขายแล้วนะ
คือถ้าไม่เจอโควิดอะนะนางก็จะเก็บคันนี้แล้วนางก็จะซื้อคันใหม่แน่นอน
<laughs> ถ้าให้วันนี้ผมเรทคุณถ้าเต็มสิบเนี่ยผมให้แปดแล้วกัน แต่คุณจะต้องมีอีกด่านหนึ่งการขับในเมืองรถติดๆเข้าซอยเข้าอะไรพวกนี้ โดยเฉพาะการจอดซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมาก
วัน
ล้อห้ามขูด กันชนห้ามเฉี่ยว เอาให้ตรงเลยนะก็ไม่ตรงแล้วครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอืมเดี๋ยวผิดจังหวะนะ
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอขอผมขอเช็คก่อน ถือว่าโอเคครับ โอเค ปรบมือ บาย